ประกันหุ้นส่วนธุรกิจไม่สะดุด แม้ชีวิตใครคนหนึ่งหยุดลง สวัสดีนะครับ ผมคุณทีนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับหุ้นส่วน เคยคิดไหมครับว่า ถ้าหุ้นส่วนของคุณเสียชีวิตกระทันหัน ใครจะมาร่วมถือหุ้นแทนเขา คุณมีเงินพอซื้อหุ้นกลับไหม หรือคุณต้องทำธุรกิจร่วมกับภรรยาหรือทายาทของเขาที่ไม่รู้เรื่องเลย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงครับ ถ้าไม่มีแผนไว้ล่วงหน้า ธุรกิจอาจไปไม่รอด แม้คุณยังมีชีวิตอยู่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประกันหุ้นส่วน หรือที่เรียกว่านะ Buy Sell Agreement นะครับ ที่ช่วยให้ธุรกิจอยู่ได้ แม้ต้องจากกันด้วยเหตุสุดวิสัย เข้าใจความเสี่ยงที่หุ้นส่วนทุกคนต้องรู้ เวลาทำธุรกิจเรามักคุยกันแต่เรื่องของเป้าหมาย แต่ไม่ค่อยคุยกันเรื่องถ้ามีใครคนหนึ่งหายไปล่ะครับ หุ้นส่วนเสียชีวิต พิการถาวร ป่วยจนทำงานไม่ได้ ปัญหาที่ตามมาคือกิจการสะดุด คู่ค้าขาดความเชื่อมั่น ทายาทผู้เสียชีวิตอยากได้เงิน ไม่อยากทำงาน ทะเลาะกันเรื่องหุ้น ใครจะซื้อใครจะขาย บางธุรกิจถึงกับล้มละลาย เพราะแค่ไม่มีแผนเผื่อไว้ ประกันหุ้นส่วนคืออะไร ทำงานยังไง ประกันหุ้นส่วนก็คือประกันชีวิตของแต่ละหุ้นส่วน ตัวธุรกิจหรือหุ้นส่วนอีกคนจะเป็นผู้เอาประกันคือเจ้าของกรมธรรม์ส่วนผู้เอาประกันก็คือหุ้นส่วนแต่ละคน ถ้าใครเสียชีวิตบริษัทจ่ายเงินก้อนตามทุนประกัน เพื่อซื้อหุ้นคืนจากทายาทผู้เสียชีวิต หุ้นกลับมาอยู่กับคนทำธุรกิจจริง ทายาทได้เงินตามมูลค่าหุ้น ไม่ต้องเข้ามาทำงาน ไม่มีข้อขัดแย้ง ไม่มีดราม่า ธุรกิจเดินหน้าต่อได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพนะครับ ร้านอาหารแห่งหนึ่งมีหุ้นส่วน2คน นาย A และนาย B ถือหุ้นคนละ 50% ทั้งสองทำประกันชีวิตให้กันและกัน คนละ 5 ล้านบาท ถ้านาย A เสียชีวิต บริษัทจะได้เงินจากประกัน 5 ล้าน เงินนี้จะเอาไปจ่ายให้กับครอบครัวของนาย A เพื่อซื้อหุ้นคืน ผลก็คือธุรกิจยังเดินต่อไปได้ภายใต้การบริหารของนาย B และครอบครัวของนาย A ได้เงินส่วนตามส่วนที่ควรได้รับ ไม่มีใครเสียหาย ไม่มีใครต้องลำบาก ใครบ้างที่ควรทำประกันหุ้นส่วนล่ะครับ ธุรกิจที่หุ้นตั้งแต่2คนขึ้นไป SME หรือกิจการของครอบครัว กิจการที่เติบโตเร็วแต่ยังไม่มีแผนสืบทอด ธุรกิจที่ใช้ชื่อเสียง ความรู้หรือทักษะของหุ้นส่วนเป็นหลัก ยิ่งมีคนมาก ยิ่งควรวางแผนแบบเป็นระบบ ไม่ใช่แค่พูดกันปากเปล่า แต่ต้องมีเอกสารประกันรองรับ สรุปนะครับ หุ้นส่วนที่ดีไม่ใช่แค่ร่วมสร้างตอนอยู่ แต่ต้องช่วยกันเตรียมแผนตอนจาก ถ้าคุณยังไม่มีประกันหุ้นส่วน แนะนำให้เริ่มคุยกับเพื่อนร่วมธุรกิจตั้งแต่วันนี้นะ เพราะบางครั้งการจากไปไม่เคยถามว่าเราพร้อมหรือยัง ถ้าต้องการให้ผมช่วยวางแผนแบบเข้าใจง่าย ทักมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ธุรกิจรอดไม่ใช่เพราะมีกำไร แต่เพราะมีแผนรับมือความเสี่ยง ไม่มีใครอยากจากไป แต่ถ้าวันนั้นมาถึง เราต้องทำให้คนข้างหลังอยู่ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ